มือใหม่เริ่มจากศูนย์ลงคลิปยังไงให้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของทาง Facebook สำหรับมือใหม่อยากสร้างรายได้กับทาง Facebook นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ของแพลตฟอร์มกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับ ต่อไปนี้คือเคล็ดลับและคำแนะนำเพื่อให้คลิปของคุณผ่านเกณฑ์และมีโอกาสในการสร้างรายได้ และหากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างรายได้นะครับ คอนเทนต์แบบไหนที่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของทาง Facebook 1. ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การสร้างรายได้ของทาง Facebook นะครับ ห้ามมีเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น เพลงรูปภาพหรือคลิปวิดีโอจากที่อื่น หลีกเลี่ยงการใช้เนื้อหาที่กระตุ้นความรุนแรง ข้อมูลเท็จ หรือผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาต้องเป็นของคุณเอง 100% หรือเนื้อหานั้นต้องได้รับอนุญาตให้ใช้งานนะครับ 2. ดึงดูดความสนใจตั้งแต่วินาทีแรก เปิดคลิปให้น่าดึงดูดนะครับ ใช้ภาพหรือคำพูดที่น่าสนใจในช่วง 3 วินาทีแรก เพื่อหยุดคนดูให้ได้นะครับ สร้าง storyline ให้ผู้ชมอยากดูจนจบ เช่น การเล่าเรื่องแบบค่อยๆ เปิดข้อมูลนะครับ 3. เรียก engagement จากผู้ชมโดยกระตุ้นให้มีการแสดงความคิดเห็น เช่นคำถามปลายเปิด เพิ่ม call to action เช่น กดแชร์หากคุณชอบเนื้อหานี้ การมี engagement ที่ดีนะครับ Facebook ก็จะช่วยกระจายคลิปวิดีโอของคุณไปยังหน้าฟีดต่างๆ นั่นเองนะครับ 4. การใช้คีย์เวิร์ดใส่แคปชั่นที่น่าดึงดูดเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปวิดีโอของคุณนะครับ ใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องเช่นแฮชแท็กวิดีโอคุณภาพแฮชแท็กการสร้างรายได้บน Facebook เพื่อเพิ่มพื้นที่การค้นหานั่นเองนะครับ และ 5. หลีกเลี่ยงการใช้คลิปวิดีโอที่ผิดเกณฑ์นะครับ วิดีโอที่มีแต่ภาพนิ่งไม่มีการครีเอทีฟวิดีโอที่มีแต่ข้อความเต็มหน้าจอ เนื้อหาที่แชร์ความรุนแรง ลักษณะฉ้อโกง การเกลียดชังหรือบูลลี่นะครับ เนื้อหาเหล่านี้เสี่ยงต่อการโดนจำกัดการสร้างรายได้ทั้งหมดนะครับ และเสี่ยงต่อการถูกปิดเพจในที่สุดนั่นเองนะครับ การสร้างเนื้อหาที่ผ่านเกณฑ์ของทาง Facebook ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างรายได้ แต่ยังช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับผู้ชมและสร้างความยั่งยืนให้กับคอนเทนต์ของคุณอีกด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ